然后到4号，明天后天，四号，4号你爸爸或者妈妈要给你做一个你没有18岁，你的 visa，做你的 visa，然后你爸爸妈妈就4号回泰国，对吗？嗯，就这样，我们上课。啊，所以今天下午和明天你没上课，所以你如果要买东西或者要去逛逛都可以。
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอ้พูดไม่ค่อยออกเลยค่ะวันนี้ 13 องศาค่ะที่ประเทศจีนนะคะมณฑลเจ้อเจียงค่ะ วันนี้อยู่ที่โรงเรียน RONGHUAI นะคะ International School ค่ะ พาเด็กมาส่งนะคะ เห็นแล้วก็สุดยอดมากเลยค่ะ ตึกใหญ่โตมโหฬารนะคะ มีฝั่งหอพัก นะคะหอพักแล้วก็ที่นี่จะเป็นตึกเรียนนะคะ เดี๋ยวก็จะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ วิชาเรียนต่างๆนะคะ ที่นี่จะเป็นคนจีน ซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีเกาหลี มีคนไทยเยอะมากเหมือนกันนะคะ ที่นิยมมาเรียนที่นี่ค่ะ แล้วก็จะมีต่างชาติเป็นฝรั่งก็มีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยพาไปชม บริเวณรอบๆโรงเรียนกันนะคะ สุดยอดค่ะ
ต่อโรงแรมทางคุณแม่สามารถติดต่อที่老师ก็ได้หรือว่าจะติดต่อประจำชั้นก็ได้ค่ะแต่คือตอนนี้ก็ต้องรอน้องเขาติดต่อค่ะแล้วก็ มันก็จะมีถ้าน้องอยู่เนี่ยค่ะมันก็ต้องมีเบอร์โทรศัพท์อะค่ะก็คือจะมีอยู่สองเบอร์สองแบบอะค่ะก็คือจะมีแบบโทรต่างประเทศได้โทรไปหาคุณแม่เลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเหมือนโทรเฉพาะข้างในนี้แต่คุณแม่ก็สามารถโทรเข้ามาได้ค่ะ初中四年的
小学，
学校学校六
嗯嗯，16，
学校六对吗？
小学六年级
对，
还没有毕业。
还没有毕业，
啊，那他是这里的来上课的话，我先是给他这样啊，因为我上次跟尤老师我也是这样说的。
然后老师知道这个事情吗？
เมื่อสักครู่ก็ได้คุยกับอาจารย์ของที่นี่แล้วนะคะ เป็นภาษาจีนค่ะ แต่ว่าฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ว่าเขาพูดอะไรกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไป ชมห้องพักของ น้องหลิวค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะหรูหราขนาดไหนค่ะ หอพักของที่นี่นะคะ ห้องหนึ่งก็นอน2ท่านค่ะนะคะ มีเตียง2เตียง มีตู้2ตู้ ห้องน้ำ น้ำร้อนน้ำเย็นพร้อมนะคะ แล้วก็มี คนมาตามกินข้าวแล้ว <laughs> มีโต๊ะเขียนหนังสือให้นะคะ2โต๊ะคนละโต๊ะค่ะ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ต มีเครื่องซักผ้าด้วยนะคะ แล้วก็ที่ตากผ้าค่ะสูงมากต้องใช้ไม้สอยแขวนนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องพักค่ะ แล้วแต่ว่าทางเหล่าซื้อจะเลือกนะคะ ว่าให้พักกับใคร ยังไงนะคะ นี่ของหลิวได้กับ พี่ที่เขาเป็นเกาหลีนะคะ ก็ที่นี่เนี่ยก็จะมี ค่าเรียนนะคะ 40,000 หยวนต่อปีคิดเป็นปีนะคะ ถ้าเรามากลางเทอมก็จะคิดเทอมนี้1เทอมแล้วก็เทอมหน้าอีก1เทอมนะคะ เป็น1ปี มีค่าประกันของเสียหายนะคะ ค่าอินเทอร์เน็ตนะคะ ค่าประกันสุขภาพ ค่าชุด นะคะ ค่าชุดนี่มี4ฤดูนะคะ มีฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้ผลิ โอ้โห ใส่กัน สีสันแบบ season มากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องหอพักนะคะ เดี๋ยวมีคนมาตามไปทานข้าวแล้วนะ เราไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ที่นี่เป็นโรงอาหารค่ะ ใหญ่โตมากเลยนะคะ รับเด็กนักเรียนที่มาทานอาหารเย็นนะคะ ที่นี่เป็นนักเรียนประจำที่อยู่ที่นี่นะคะ ต้องมีช้อนกับ <laughs> ช้อนส้อมมาเองด้วยนะคะ ซื้อเสื้อผ้าหัวเราะใหญ่เลย โรงเรียนที่นี่นะคะเป็นโรงเรียนประจำโดยเฉพาะนะคะ ก็คือเด็ก ของคนจีนเนี่ยก็จะมาอยู่ที่นี่นะคะจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีพ่อแม่มารับกลับบ้านนะคะ ตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะจะมีเด็กเล็กๆตั้งแต่ระดับอนุบาลนะคะไปจนถึงมหาวิทยาลัยเลยทีเดียวค่ะ ก็จะเป็นเด็กประจำทั้งหมดค่ะ <laughs> มันพูดไม่ค่อยออกค่ะมันหนาวมากใช่ไหม เดี๋ยวเราจะพาเข้าไป ซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะที่นี่เนี่ย อันนี้เด็กจีนค่ะ <laughs> ที่นี่จะไม่ใช้เงินสดนะคะ จะต้องทำเป็นการ์ดค่ะเสียค่าบัตรนะคะ13 เหรียญแล้วก็เติมเงินค่ะเพื่อซื้อของค่ะ
ตังค์เยอะ
แล้วตังค์ตัวเองอ่ะเอามาให้มาด้วย
ไม่เนี่ย มาอันนี้มันต้องซื้อของเฉยเราซื้อของเฉยก็ต้องทำเยอะๆดี
คุณผู้ชมที่อยากจะฝึกฝนลูกหลานนะคะให้มี เขาเรียกว่าอะไรให้มีการดูแลตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายเงินนะคะการดูแลเสื้อผ้า การเป็นอยู่เวลาเรียนอะไรพวกนี้นะคะสามารถส่งมาได้นะคะที่โรงเรียนประจำแบบนี้นะคะเขารับดูแลหมดเลยค่ะเราซื้อเนี่ยจะเป็นคนดูแลหมดทุกอย่างนะคะแล้วก็เด็กๆก็จะได้ฝึกด้วยเห็นไหมคะ จ่ายตลาดเองนะคะมีการใช้เงินเองค่ะแล้วก็มีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆจะได้ฝึกตัวเองด้วยนะคะน่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ ก็มาเยี่ยมชมตลาดเล็กๆนะคะของแถวๆกับโรงเรียนที่น้องเขาอยู่นะคะก็ ส่วนใหญ่แล้วอาหารก็จะเป็นอาหารทะเลก็จะเหมือนคล้ายๆบ้านเรานะคะ มีพวกปลาเค็มอันนี้ปลาชิงช้างนะคะ แล้วก็ดอกไม้จีนพวกนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นกุ้งแห้ง จะไม่เหมือนบ้านเราแล้วบ้านเราจะเป็นสีแดงนะคะส่วนผักอื่นๆก็คล้ายๆกันแต่ก็จะมี ผักแปลกประหลาดที่ไม่รู้จัก มาชิม ของทอดพื้นเมืองนะคะ ก็เป็นจำพวกเนื้อต่างๆค่ะมีเนื้อไก่เนื้อหมูมีหอยนะคะแล้วก็ มีเป็นพวกปลาค่ะไส้กรอกต่างๆนะคะ อันนี้เป็นอาหารมื้อเช้าของเก๋นะ มันโอ้โห <laughs> เสียงต้อนรับอื้อมากเลย จะเป็นเหมือนกับเป็นข้าวราดแกงนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ราดแกงค่ะ จะมี กับข้าวตั้งไว้เยอะแยะมากมายนะคะ เราเลือกว่าเราอยากจะทานอะไรนะคะ กับข้าวคล้ายๆบ้านเราค่ะ อันนี้เป็นปลา สามรสเนาะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆหมูฮ้องบ้านเราค่ะ อันนี้ไก่แปะซาผัดผักแล้วก็อันนี้หมู อบอันนี้อร่อยมากค่ะ แล้วก็เก๋ทานกับข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยของเขาจะเม็ดเล็กๆคล้ายๆข้าวญี่ปุ่น คล้ายๆข้าวญี่ปุ่นนะคะ อร่อยมากค่ะมันๆนะคะ แล้วก็ร้านลักษณะร้านจะเหมือนกับคล้ายๆแมคโดนัลล์นะคะ ทันสมัยมากค่ะ เมื่อตะกี้เราเพิ่งออกจากร้านอาหารนะคะคล้ายๆฟาสต์ฟู้ดของที่นี่นะคะเป็นร้านอาหารของคนเมืองนี้นะเมืองนี้เรียกว่าเมืองจู้จีนะคะอยู่ในมณฑลเจ้อเจียงนะคะ ที่นี่เนี่ยวิถีชีวิตของคนที่นี่ก็จะกลายเป็นคนเมืองนะคะคนเมืองก็จะมากินข้าวแบบนี้ค่ะนะคะแล้วก็ นี่เราไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมคนจีนเนี่ยกินข้าวเยอะมากนะคะเก๋ไปเห็นเนี่ยโหแล้วก็จะมีที่สำหรับให้เติมข้าวด้วยฟรีด้วยนะข้าวที่เรากินเมื่อกี้เนี่ยกินฟรีนะคะแล้วก็เติมไม่อั้นด้วยเราไม่แปลกใจเลยว่าคนจีนไปบ้านเราเนี่ยโอ้โหทำไมถึงได้ คนไทยบอกคิดตังค์เพิ่มนะคะเพราะว่ากินมากอย่างนี้นี่เองนะคะแล้วก็เขากินหมดด้วยนะไม่เหมือนคนไทยกินเหลืออะไรเงี้ย แล้วก็คนที่นี่วิถีชีวิตก็ เปลี่ยนไปนะคะเป็นคนเมืองโดยทั่วๆไปเหมือนที่เราเห็นนะคะก็คือกินข้าวแบบนี้ฟาสต์ฟู้ดนะ ขับรถเนี่ยรถก็จะเป็นรถ แบบยี่ห้อหรูๆเยอะขึ้นนะคะแล้วก็มีห้างสรรพสินค้านะคะแล้วก็เรื่องการศึกษานะคะการศึกษาก็เปลี่ยนไปนะคะอย่างที่เราเห็นนะคะว่าการศึกษาเนี่ยก็จะเริ่ม ให้เด็กเนี่ย เข้ามาช่วยเหลือตัวเองดูแลตัวเองโดยการส่งเข้าเป็นโรงเรียนประจำนะแล้วก็ ให้เด็กเนี่ย พยายามที่จะ ทำอะไรก็ได้เนาะด้วยตัวเองดีมากเลยทีเดียวค่ะที่เก๋เห็นนะคะ ก็เหมือนอย่างโรงเรียนที่ หวังลี่ซินนะคะไปเรียนเป็นโรงเรียนที่เขาเรียกว่าโรงเรียน RONGHUAI International School นะคะก็จะเป็นโรงเรียนประจำที่คนในเมืองนี้แล้วก็คนนอกๆนะคะส่ง ลูกหลานเข้ามาเรียนนะคะรวมถึงประเทศอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นไทยเกาหลีรัสเซีย ญี่ปุ่นก็มีเนาะ อาคารที่นี่นะคะส่วนใหญ่จะเป็นหอพักของนักเรียนนักศึกษานะคะเพราะว่าห้องนึงนอนได้แค่2คนเองมันก็เหมือนกับคอนโดมิเนียมเนาะข้างหลังนี่จะเป็นตึกหมดเลยค่ะตึกคอนโดนะในนี้ก็จะเป็น ในส่วนของตัวระบบการเรียนการสอนนะคะก็จะคล้ายๆของไทยก็คือจะมีตึกเรียนมีห้องเรียนแล้วก็เราก็นั่งเรียน เสร็จแล้วแต่ละวิชาเนี่ยที่ผลัดเปลี่ยนไปก็จะเป็นอาจารย์แต่ละท่านก็เข้ามาสอนในห้องนะคล้ายๆของไทยนะคะส่วนในนี้ก็จะเป็น เหมือนกับเป็นระบบเมืองเนาะหนึ่งเมืองก็คือมีทั้งที่อยู่อาศัยมีตึกเรียนมี shopping center นะคะแล้วก็มีสนามกีฬาคือเป็นหนึ่งเมืองเลยที่อยู่ในนี้นะคะแล้วก็ลูกหลานเราที่เข้ามาอยู่ในนี้เนี่ยก็จะ ทำกิจกรรมทุกอย่างที่อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะคะก็เหมือนกับได้ใช้ชีวิตของตัวเองนะคะอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งนะคะแต่ว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องระบบการเรียนการสอนการศึกษาแค่นั้นเองนะคะแล้วก็เราก็สามารถที่จะ ใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นๆที่เยอะๆค่ะสามารถที่จะเรียนรู้ นะคะไม่ว่าจะเป็นลักษณะนิสัยการกินการอยู่อะไรต่างๆของผู้คนที่เนี่ยได้หมดเลยนะคะถือว่าดีมากเลยนะคะสำหรับน้องๆหรือว่าลูกๆหลานๆที่คุณผู้ชมสนใจนะคะอยากจะให้เข้ามาสัมผัส ลักษณะชีวิตแบบนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนนะคะน่าสนใจทีเดียวค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็เป็นวันแรกของการเริ่มต้นการศึกษาของภาคเรียนนี้นะคะจะดูเงียบๆหน่อยนะคะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเข้าไปในห้องเรียนกันหมดแล้วนะคะ ก็จะฝากไว้สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการที่จะให้ ลูกหลานนะคะมาเรียน มาเรียนต่อต่างประเทศนะคะว่าจะต้องทำตัวยังไงเตรียมตัวอย่างไรนะคะ ก็เริ่มต้นจากฝั่งคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะว่าจะต้อง วางแผน นะคะในส่วนของการศึกษาของลูกๆเนี่ยว่าจะต้องวางแผนยังไงอยากจะให้ลูกเป็นอย่างไรอะไรยังไงนะคะปัจจุบันนี้ก็จะเป็นโลกของ คือจะเป็น worldwide หมดแล้วจะเป็นทั่วโลกนะคะก็จะเป็นเด็กๆของทั่วโลกที่สามารถจะต้องสามารถอยู่ได้กับทุกๆที่นะคะทีนี้เรื่องสำคัญก็คือเรื่องของภาษา นะคะภาษาก็จะเป็นเรื่องของสำคัญที่จะทำให้เด็กๆนั้น ไป ในแต่ละที่ได้ เราก็ต้องคำนึงถึงเรื่องการศึกษาในส่วนของเรื่องภาษาเป็นหลักนะคะ ก็จะเป็นของน้องหวังลี่ซินเนี่ยจะมีการปูพื้นฐานเรื่องภาษานะคะตั้งแต่ภาษาอังกฤษเริ่มต้นก่อนนะคะตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าจะมีการย้ายโรงเรียนบ่อยมากเนื่องจากคุณแม่เนี่ยหรือคุณแม่กับคุณพ่อเนี่ย จะมีการวางแผนให้ลูกๆสามารถที่จะสื่อสารกับคนอื่นๆได้นะคะก็จะมีการย้ายโรงเรียนจากโรงเรียนหนึ่งไปอีกโรงเรียนหนึ่งที่มีการศึกษาในส่วนเรื่องภาษาเนี่ยแตกต่างกันไปนะคะก็จะเป็นการปูพื้นนะคะหลังจากนั้น น้องหวังลี่ซินก็ จะไปเรียนที่สิงคโปร์นะคะในประเทศสิงคโปร์น้องหวังลี่ซินก็จะได้ในส่วนของเรื่องภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะคะแต่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคะหลังจากนั้นคุณแม่ก็ย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะที่ประเทศจีนนะคะในประเทศจีนเนี่ยที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะเขาจะเริ่มสอนตั้งแต่ เด็กที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพราะว่าจากการที่ได้คุยกับน้องๆที่อยู่ที่นี่นะคะน้องๆที่อยู่ที่นี่เนี่ย แรกๆที่มาที่นี่เนี่ยจะพูดภาษาจีนไม่เป็นเลยนะคะไม่เป็นเลยแล้วก็ทางนี้เนี่ยก็จะให้เริ่มต้นจากระดับ beginner นะคะภาษาจีนที่นี่เขาจะใช้ เขาจะเน้นภาษาจีนเป็นหลักนะคะน้องๆจะต้องสอบผ่านภาษาจีนก่อนแล้วถึงจะก้าวไป up ไปอีกเหมือนกับน้องหวังลี่ซินอย่างนี้เนี่ย น้องหวังลี่ซินเนี่ย มาจากระดับป.6 ของประเทศไทยนะคะยังไม่จบแต่มาเริ่มต้นที่นี่ที่นี่เขาก็จะมีให้ test นะคะว่าภาษาจีนของน้องเนี่ยถึงระดับไหนแล้วนะคะของน้องหวังลี่ซินเนี่ยเป็นระดับของ A class นะคะแต่น้องๆที่มาสอบด้วยกันเนี่ยจะเริ่มต้นที่ระดับ beginner นะคะคือว่า ไม่ค่อยรู้เรื่องภาษาจีนนะคะก็จะเป็น beginner แต่ของน้องหวังลี่ซินจะเป็น A class นะคะของน้องหวังลี่ซินเนี่ยก็ต้องเรียนในระดับ A class เนี่ย1เทอมเทอมนี้นะคะประมาณ4เดือนหลังจากนั้นก็จะสอบของ A class ก่อนนะคะถ้าสอบผ่านก็สามารถที่จะอัพขึ้นไปอยู่ชั้นม.1 ได้เลยนะคะแต่ถ้าสอบไม่ผ่านในส่วนของ A class เราก็จะต้องไปเรียนต่อในส่วนของระดับ B class อันนี้คือเป็นของภาษาจีนนะคะ นะพอถึงระดับ B class แล้วเนี่ยก็จะมี test อีกนะถ้า test ผ่านก็จะขึ้นไปอยู่ม.1 นะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระดับภาษาจีนเพราะว่า เราซื้อแจ้งว่าในระดับของ ชั้นแต่ละชั้นเนี่ย ภาษาจีนเขาจะเรียนภาษาจีนเป็นหลักนะไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์จีน คณิตศาสตร์อะไรพวกนี้นะคะสังคม กริ่งดังแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปกินข้าว พวกนี้ในวิชาพวกนี้จะใช้ภาษาจีนทั้งหมดนะคะเลยจะต้องเน้นในส่วนของเรื่องภาษาจีนเป็นหลักนะคะต้องสอบผ่านก่อนถึงจะไปเรียนในระดับอื่นๆได้นะคะทีนี้คุณ ผู้ชมที่เป็นผู้ปกครองก็ไม่ต้อง เป็นห่วงในส่วนของเรื่องภาษานะคะว่าน้องไม่เก่งภาษาจีนไม่เป็นเลยพูดไม่ได้เลยเนี่ยจะมาเรียนที่นี่ได้ไหมบอกได้เลยว่าเรียนได้ ตอนนี้เก๋ก็นั่งอยู่ในรถแท็กซี่นะคะกำลังฟังเพลง จีน <laughs> พร้อมกับมิวสิกวิดีโอนะคะก็จากโรงเรียนไป สถานีรถไฟจูจี้นะคะ20 นาทีนะคะแล้วก็นั่งจากจูจี้เนี่ยไป อีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ที่ อะไรอะชางไฮฮงอะไรสักอย่างนึง <laughs> อ่านไม่ออก อีกประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วก็นั่งจากชางไฮเนี่ยไปที่สนามบินอีก1 ชั่วโมงนะคะก็จะถึงสนามบิน เซี่ยงไฮ้ ตอนนี้เก๋อยู่ที่สถานีรถไฟ ซูจี้นะคะที่เมืองซูจี้ ห่างจาก โรงเรียนที่ น้องหวังลี่ซินอยู่ประมาณ20 นาทีกำลังจะเตรียมตัวกลับค่ะก็นั่งรถไฟต่อไปอีกนะคะหลายรอบเลย ผู้ชมคะตอนนี้เก๋กำลังนั่งอยู่บนรถไฟความเร็วสูงนะคะของจีนค่ะเพื่อที่จะไปยังอีกสนามบินหนึ่งนะคะ ตอนนี้บรรยากาศรอบข้างทางเนี่ยสวยงามมากเลยค่ะบ้านเมืองเขาดูแปลกตานะคะมีตึก ไม่น่าเชื่อว่าคนจีนก็จะอยู่กันบนตึกใหญ่ๆเนาะจากการที่เรา เคยรู้มาเนี่ยจะต้องอยู่ใน คือที่นาแล้วก็จะมีเป็นกระต๊อบอะไรลำบากยากแค้นมากเลยนะคะแต่ว่าเก๋ดูแล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยค่ะอยู่บนตึกสูงๆนะคะแล้วก็จะมีข้างทางนี่จะเป็น เหมือนกับเป็นเมืองใหม่ที่เขาจัดสรรให้แล้วนะคะ เป็นคอนโดมิเนียมนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นบ้านนะคะไม่ใช่คอนโดมิเนียมนะคะแล้วก็จะมีโรงเรียนอยู่ข้างๆนะคะ นี่ก็จะนั่งบนรถไฟรถไฟที่นี่ดีมากนะคะสะอาดค่ะแล้วก็ เขาเรียกว่าไม่เสียงดังเนาะเงียบมากเลยค่ะทำให้นั่งแล้วรู้สึกสบายใจค่ะตอนนี้ รถไฟจะอยู่ที่ความเร็ว160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะถือว่าเร็วมากค่ะนั่งจากสถานีนี้ไปที่สนามบิน ที่เก๋จะไปนะคะอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงค่ะ